สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ backup Windows นะครับของเรา สำหรับ Windows ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น Windows สิบ นะครับ หรือ Windows สิบ นะครับ ก็จะเป็นการ backup Windows ด้วยการทำเป็นไฟล์ image นะครับ เริ่มขั้นตอนแรกนะครับ ไปที่เมนู Start นะครับ แล้วก็เลือก Setting นะครับ หลังจากที่เราเลือก Setting แล้ว ให้มาเลือกในหมวดของ Update and Security นะครับ ส่วนนี้นะฮะเมื่อเราเลือก Update and Security ให้ไปเลือกหมวด Backup นะครับนะฮะให้ไปเลือกหมวด Backup เมื่อเราเลือก Backup เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กด Go to Backup and Restore Windows นะฮะเจ็ดนะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เลือกไปที่ Create a System Image นะครับ Create a System Image ตรงส่วนนี้นะครับรอระบบเช็คครับ ในส่วนนี้ระบบจะเลือกไดรฟ์สำหรับเก็บไฟล์ backup ให้อัตโนมัตินะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าไดรฟ์นั้นจะต้องมีพื้นที่ว่างมากพอนะครับ มากกว่าไดรฟ์ C นะครับ อนอกจากนั้นเรายังสามารถเลือกที่จะ backup ลงบน ดี วี ดี ได้ด้วยเช่นกันนะครับ หรือว่าลงบน on network location นะครับ แต่กรณีนี้ไปเลือกที่ on hard disk นะครับ กด next ได้เลยครับ เราตัวนี้เราจะสามารถเลือกเพิ่มเติมได้จากมากกว่า Windows นะครับ อาจจะไปเลือก Backup ได้ D ด้วยได้ G ได้ H นะครับ มากกว่าได้ C ตอนนี้ระบบจะเลือกให้เป็นเฉพาะได้ C นะครับ กรณีที่ไม่เลือกเพิ่มนะครับ ก็สามารถจะกด next ได้เลยครับ แล้วก็สามารถกด start backup นะครับ กด start backup ในขั้นตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของฮาร์ดดิสก์ของแต่ละเครื่อง แล้วก็ความเร็วโดยรวมของ System นะครับของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ รอสักนิดหนึ่งครับ ครับมาถึงตรงนี้ระบบจะถามนะครับว่าคุณต้องการ create system image ลง Drive Disk เพื่อทำการ repair Windows ในอนาคตหรือเปล่านะครับ ของผมผมจะไม่ทำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแผ่น ดี วี ดี อยู่แล้วก็สามารถใส่แผ่นได้เลยนะครับจากเครื่องของเราตอนนี้แล้วกด yes นะครับ ระบบก็จะทำการ write แผ่นให้หนึ่งแผ่นนะครับ แต่กรณีนี้ผมขอกด no นะครับ แล้วตรงนี้ก็สามารถกด close ได้เลยครับ ครับเท่านี้เราก็จะสามารถมีไฟล์ image นะครับ ในการเก็บ Windows ใน Drive C ของเราไว้นะครับเผื่อกรณีที่เครื่องเรามีปัญหาโดนไวรัสเล่นงาน หรือว่าปัญหาอื่นๆ จนเป็นเหตุให้โปรแกรมและ Windows ปัจจุบันของเราไม่สามารถใช้งานได้นะครับสำหรับการกู้คืนก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการกู้คืนก็เช่นเดียวกันนะฮะก็ง่ายๆครับเข้ามาโดยหมวดเดิมนะครับกด Start บนเมนู Start Windows นะครับ แล้วไปที่ Setting นะครับ Setting แล้วก็มาในหมวดของ Recovery นะครับ ในหมวดของ Recovery นะครับ ตรงนี้เมื่อกี้เราเข้า Backup ตอนนี้เราจะเอาคืนก็มาเลือกในหมวดของ Recovery นะครับ เมื่อเราเลือกในหมวดของ Recovery นะครับ แล้วเรามาเลือกในหมวดของ Restart Now นะครับนะฮะ Restart Now ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากด Restart Windows จะทำการ Restart แล้วเข้าสู่ระบบนะครับ การกู้คืน Windows ของเราทันทีนะครับ เมื่อเรากด Restart Now นะครับ ระบบจะทำการ Restart Windows ของเราแล้วเข้ามาเลือกในส่วนของการทำงานของส่วนของ Choice and Option นะครับ หน้านี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนของหน้านี้เนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกนะครับ Choice ในการ Backup Choice ในการ Recovery ได้โดยการเลือกหมวดนี้นะครับ เครื่องมือนะครับ และมาเลือกในหมวดของ Advanced Option นะครับ Advanced Option นะครับ ในส่วนของ Advanced Option ให้เข้ามาเลือกในส่วนของ System Image Recovery นะครับ System Image Recovery รอนะครับ ระบบจะทำการ Restart ตัวเองนะครับ ครับ ในส่วนนี้ System Image Recovery นะครับ Choice Account to Continue ตรงนี้ให้ถ้ากรณีที่มันมีหลาย Choice นะครับ ก็คือเราจะเลือก Recovery เอ่อ Choice อะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็น Account อะไรก็แล้วแต่ ต้องให้ตรงกับ Account ที่เราทำการ Backup ไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ กรณีของเพื่อนอาจจะเป็น Admin หรือว่าเป็นชื่ออื่นๆที่คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นถูกตั้งไว้ ในกรณีของผมชื่อ ที ไอ เค คลิกที่ ที ไอ เค ครั้งหนึ่งครับ ในส่วนนี้ก็จะต้องใส่ password สำหรับคนที่ใส่ password ในการล็อกอินเข้าไปในระบบนะครับ แต่กรณีที่ไม่มี password สามารถคลิก continue ได้เลยครับ แต่สำหรับคนที่มี password ก็สามารถใส่ password ได้เลยครับหลังจากนั้นก็จะเลือกหน้าต่าง Select a System Image Backup ในกรณีที่เราทำการ Backup ไว้หลายๆ ครั้งนะครับ ต่างที่นะครับ ต่างหมายถึงอาจจะไป backup ไว้ได้ E ได้ D แล้วก็ได้ F อะไรประมาณนี้นะครับ แต่กรณีของเรา เครื่องนี้ backup ไว้ที่เดียว ระบบเขาก็จะ search หาแล้วก็เลือก อันล่าสุดมาให้โดยอัตโนมัตินะครับ ถ้ากรณีที่เราต้องการเลือกอันอื่นนะครับ เวลาอื่นที่เราก่อนหน้านั้นเราอาจจะเคย backup ไว้นะครับ เราอาจจะเลือก select อ่า system image อันอื่นนะครับ แต่กรณีนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ เลือก next ได้เลย นะฮะ ตรงนี้ก็ next ได้เลยครับ กด finish ครับ ก็ ระบบก็จะถามเพื่อการยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ re-image your computer นะฮะ ก็ ตอบ yes ได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการ เรียกคืน Windows นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็นับเวลาถอยหลัง หนึ่ง นาทีในการ restart นะครับ จะปล่อยให้ระบบ restart เอง หรือว่าจะ กดปุ่ม Restart Now เลยก็ได้ครับ ครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Windows ของเรากลับคืนมา ทุกกระเบียดนิ้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กับตอนที่เราได้ทำการ backup ไว้นะครับ ครับ หวังว่าข้อมูลนี้นะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ